ลิลลี่ยินดีกับเจนนี่ยิว ลิลลี่ร้องไห้ไม่ใช่เสียใจ พี่น้องคนละพ่อไม่สามารถทำอะไรเราสองคนได้ ที่หนูร้องไห้ไม่ใช่หนูเสียใจ ตื้นตันใจต่างหาก ลิลลี่เผยความในใจให้ไม่ใช่เสียใจ โพสต์สุดซึ้งคำว่าพี่น้องคนละพ่อไม่สามารถทำอะไรเราสองคนได้ ซึ่งมีครอบครัวทั้งสองฝ่าย หลังร่วมชีวิตคู่เป็นทางการเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือรัชนกสุวรรณเกตที่เพิ่งเข้าพิธีวิวาห์อบอุ่นกับยิวฉัตรมงคลสมแก้วนายตำรวจหนุ่มท่ามกลางคนในครอบครัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวปลาบปลื้มไปด้วยโดยลิลลี่ได้หมดท่าสดชื่นหรือนารีนาเชื้อแหลมนักร้องสาวคนเก่งนักร้องสาวสุดเลิฟของเจนนี่ นอกจากสลัดลุคจากเด็กมัธยมให้สวยจนโดนทักเหมือนเบลล่ารานีโดยน้องฉัตรช่างแต่งหน้าคนดังเนรมิตความสวยเซอร์ไพรส์ในวันแต่งพี่สาวเลยทีเดียว ล่าสุดลิลลี่นั้นยังได้โพสต์สุดซึ้งภาพร่วมเฟรมกับพี่สาวเขยในพิธีวิวาห์พร้อมความในใจว่างานแต่งพี่เจนที่หนูร้องไห้ไม่ใช่หนูเสียใจแต่หนูดีใจตื้นตันใจต่างหากมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายยากมากๆเลยนะคะคือพี่เจนอยู่กับหนูมาตลอดไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันคำว่าพี่น้องคนละพ่อไม่สามารถทำอะไรเราได้สองคนเลย ตอนนี้พี่เจนจะมีครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนที่พี่เจนฝันไว้แล้วคนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกับพี่เจนก็เป็นคนที่นิสัยคล้ายกันขี้อ้อนน่ารักเอาใจเก่ง take care คนอื่นมากกว่าตัวเองพี่ยิวยอมพี่เจนได้และทำให้พี่เจนมีความสุขก่อนหน้านี้น้องก็เคยคิดว่าถ้าพี่เจนแต่งงานมีครอบครัวพี่เจนก็คงจะมีเวลาให้น้องน้อยกว่าเดิมแน่นอนแต่ตอนนี้ไม่ตอนนี้คิดว่าความคิดนี้เปลี่ยนไปแล้วน้องมั่นใจในตัวพี่เจนว่าพี่เจนสามารถแบ่งเวลาได้เพราะพี่เจนคือคนเก่งของครอบครัวหลังจากนี้ขอให้พี่เจนมีความสุขในทุกๆวันทำหน้าที่ที่ดีของแม่และภรรยาของพี่วิวให้ดีที่สุดจะคอย support พี่เจนอยู่เสมอจะอยู่ข้างๆถึงน้องจะดื้อบ้างแต่น้องก็ยังรักพี่เจนมากส่วนพี่ยิวน้องมั่นใจในตัวพี่ยิวพี่ยิวสามารถดูแลพี่เจนได้ดีและทำหน้าที่ของพ่อของลูกได้ดีน้องจะมองยิวห่างๆอย่าทำให้พี่เจนเสียใจนะแค่พี่เจนทำงานในแต่ละวันก็เหนื่อยมากพอแล้ว อยู่ข้างๆกับพี่เจนเป็นกำลังใจให้พี่เจนไปตลอดเลยนะเข้าใจไหมโดยหนุ่มยิวฉัตรมงคลเข้ามาคอมเมนต์ตอบน้องภรรยาด้วยว่าจ้าขณะที่สาวเจนนี่คอมเมนต์สุดซึ้งว่าน้องสาวน้ำตาไหลรอบที่ร้อยแล้ว